อืม ได้อยู่ได้อยู่
ปอเปิดตอนไหนวะ
ไม่อยู่ น้องหน่อย
นอนพอดีสองคน
อืม
เนาะ
ใช่ ถ้าก่อไฟคาวันนี้กลางคืนน่าจะโดนฌาปนกิจตัวเอง เตามันตั้งบนที่นอน
อืม อืมอะไรนะเตามันตั้งไว้ที่นอน
มันมีขอบกันไง
อ๋อ สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ก็มาพบกับผมอีกแล้วแทนนะครับ หรือว่าอาณาจักรคนป่านั่นเองนะครับ ก็ หากพี่ๆคนไหนที่เพิ่งมารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ อย่าลืมมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับอาณาจักรคนป่านะครับ โดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมเองก็ได้เข้าป่ากับพี่หนุ่มนะครับ
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ นะครับเรามาเป็นเพื่อนกันแล้วกันนะครับ
ครับก็วันนี้มีโอกาสนะครับได้ตามพี่หนุ่มเนี่ยเข้ามายังในป่านะครับ แล้วก็จุดที่เราอยู่ตรงนี้ก็เป็นที่พักใหม่นะครับ ที่อาจารย์เชนเนี่ยได้มาสร้างไว้นะครับ พี เอฟ ซี นะ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าอาจารย์เชนเนี่ยได้ทำที่พักใหม่นะครับ ก็ตามพี่หนุ่มมานะ จนได้มาเจอนะครับ ซึ่งเป็นที่พักที่สวยงามนะ พี เอฟ ซี แล้วก็เอ่อ มีไอ้นี่ด้วยทุกคน
ฝาก
ฟากนะครับด้านข้างกันแบบว่า
ลม
กันลมอะไรพวกนี้นะครับผมส่วนด้านหลังคานะครับ ก็ได้แค่โครงสร้างอย่างเดียวนะครับ ก็ยังไม่มีหลังคานะครับ ที่จะป้องกันน้ำค้างนะ ฝนเนี่ยอาจจะไม่มีแล้วแหละนะ เพราะว่ามันเข้าหน้าแล้งแล้วนะ พี เอฟ ซี นะเข้าหน้าหนาวนะ นี่ครับก็เป็นที่พักที่มีขนาดค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะมี เตาเล็กๆนะครับ พี เอฟ ซี นะ สามารถก่อไฟหุงข้าวประกอบอาหารนะครับ หรือไม่ก็ผิงไฟในเวลาตอนกลางคืนนะครับผม ก็เป็นที่พักที่สวยงามนะครับ ก็จะเป็นที่พักที่ ค่อนข้างจะแข็งแรงนะแล้วก็ได้มาตรฐานนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะขยับพี่ดูนะ นี่นะครับผม ก็อาจจะมีโยกบ้างนะ <laughs> สงสัยอาจจะ ฝังไอเสานี้ไม่ค่อยลึกสักเท่าไหร่นะครับผมก็เน้นกัน การไอเนี้ยไอค้ำยานเอานะ พี เอฟ ซี นะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็รีวิวที่พักให้ พี เอฟ ซี เสร็จแล้วนะครับสำหรับบรรยากาศวันนี้ก็ มีลมมานะครับเป็นระยะระยะแล้วก็อากาศค่อนข้างที่จะเย็นใช้ได้นะ พี เอฟ ซี นะก็ ผมคิดว่าเป็นอากาศที่ดีนะครับผมนะหนาวเย็นขนาดนี้ดีถ้าหนาวกว่านี้ก็ไม่ไหวนะครับกลางคืนมันทรมานนะ พี เอฟ ซี นะ อ่ะก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะทำอะไรกันต่อครับพี่หนุ่ม
ก็เราจะทำความทำความสะอาดที่พักนะครับ
ทำความสะอาดที่ว่าอะไรอะไรนะพี่
ลิ้นชอบพันกันในช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ลิ้น
เออ เออนี่นะครับเป็นไรก็ไม่รู้นะลิ้นชอบพันนะครับผมพี่หนุ่มบอกว่าไม่ค่อยได้ใช้ลิ้นสักเท่าไหร่นะ <laughs> ในการ รับรส <laughs> ยอดพี่หนุ่มมาเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดที่พักกันก่อนเลยดีกว่า อืม
เราเราดูกันอยู่ อ๋อเย่ชอบ
ใส่นี่ นี่มันก็สวย ครับทุกคนตอนนี้พระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าไปแล้วนะครับบรรยากาศก็เริ่มมืดลงทุกทีนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่ได้หุงข้าวประกอบอาหารหรือว่าทำอะไรกินเลยนะครับนะก็ก่อไฟเสร็จแล้วนะ พี เอฟ ซี นะ ก็ ผมเนี่ยได้ไปจากตอกนะ พี เอฟ ซี นะครับ นี่ครับหนึ่งกรัม ให้กับอาจารย์เชนนะครับเพื่ออาจารย์เชนเนี่ยได้กลับมาต่อเติมสร้างที่พักนะครับมันก็จะได้ประหยัดเวลาแล้วก็ย่นเวลาให้มัน สร้างที่พักเนี่ยไวขึ้นนะครับผมนะช่วงที่เพื่อนเชนนะครับมาสร้างที่พักตรงนี้ผมเองก็ไม่ได้มาช่วยนะเข้ามาครั้งนี้ก็อาจจะ ทำเอ่อตอกนะครับผมนะช่วยเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะไม่มากแต่ก็ทำให้การสร้างที่พักเนี่ยไวขึ้นแน่นอนนะครับผมก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมกับพี่หนุ่มก็จะทำอะไรกินกันเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะก็ช่วงนี้เนี่ยเข้าป่านะทุกคนเราก็จะได้ยินเสียงไก่ป่าแล้วนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่ไก่ป่าเนี่ยเรียกหากันนะครับมันเป็นช่วงผสมพันธุ์นะ พี เอฟ ซี นะก็จะได้ยินเสียงไก่ป่าไกลๆจาก ภูเขาฝั่งด้านนู้นนะครับผมแล้วก็บรรยากาศในตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่นกเนี่ยกำลังเข้านอนนะครับเราก็จะได้ยินเสียงนกบ้างนะ พี เอฟ ซี นะอ่ะก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาทำอะไรกินกันก่อนดีกว่านะครับผมก่อนที่มันจะมืดไปกว่านี้นะครับ ไปแล้วหมดพี่ ไม่ได้ไปหาคุณ โอ้ เอาไปเลย สวัสดี มาขัดลูกอ่ะ เออ ก็จริงเหรอพี่ กลางไงพี่
กลางเลย นะ
กลางกลางยังไงเนี่ย
กลางยาวยาว
แล้วก็ ว่า มันต้องตกตูนมาสักหน่อย ดูกระจกเลย เดี๋ยวผมไปอยู่ข้างล่างป่ะผมดึงไปป่ะ
เออ ข้างบนก็ได้จ้ะ
อืม แบบนี้คือสาว
ยิง
หนุ่ม
ยิง
จะพักก่อนดิพี่นุ่ม พี่นุ่ม อย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะโอเค
อู้ หลังคาสูงด้วย
โอ้ ราคาสูงเป็นนะ ใช่เหรอพี่หนุ่ม
เย้ ไม่เยอะ
อืม อือหือ ดังกรึบๆเลยนะพี่
อืม
พอได้กี่เขากดมีป่ะ
เอาเลยชื่อเคยเนี่ยตัวเสียงตะกี้
เลยแจ็คมันรู้หรอพี่
เราถูกได้หรือเปล่า อ้าว
เดี๋ยวแค่ปัดดูช่างลุยเดี๋ยวจันข้าน้ำมีรถเดียวละตีปี
เออเรื่องอะไรหรอ
เดี๋ยวอาจารย์จะขึ้นลายดีดอก
แต่เด่นที่ลำไหนกูขอหรือเปล่า
เป็นยังไงดิชิคมีขึ้นลายเดี๋ยวไว้ได้เก็บเป็นเพื่อนน้อง
แต่แต่ เมื่อกี้ได้ เจนก็อ่านนาวี
ที่ผมได้แค่นั้น
ได้แค่นี้ใช่ไหม
โอ้บอกกันเลยเหรอแต่ดูกันทิ้งแล้วเค ปัจจัยยะ ต้มน้ำนะ
แต่ว่า
เดี๋ยวจุกจุกเกกันไม่อุ้มกัน
ตอนแรก ว่าตัวเลยให้ดูเขาสั่งสบายปกติแล้ว
อะไร ยังไงก็อุ้มเราไม่ต้องยืดดีแบบหิวขึ้นมาอย่างเงี้ยแหละ
ใช่ใช่ทันหันเลยนะ
อืม ไปไหนไม่รู้
เนี่ยนะนี่
ดูสันเนี่ยให้เราต่อกันตั้งแต่ไป ดูว่าหิวขึ้นมากันทันหัน แล้วหมดแรงเลยนะ
อืม
ได้เวลานอนแล้ว เริ่มหนาวแล้ว อากาศเย็นใช้ได้นะพี่หนุ่มนะ
อืม
เงียบเลยนะพี่หนุ่มนะอยู่ในป่านะ
อืม นี่ หลับสบายครับบรรยากาศนี้
หลับสบาย เย็นเย็นพอดี
อืม
ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่ทุ่มได้แล้วนะครับทุกคน ก็เป็น ช่วงที่อากาศเย็นกำลังพอดีนะครับในการนอนป่าช่วงนี้นะครับเราจำเป็นจะต้องมีกองไฟตลอดเวลานะครับก็จะพยายามไม่ให้ไฟเนี่ยดับนะ พี เอฟ ซี เพราะว่าบางครั้งเนี่ยช่วงเช้ามืดหรือว่าช่วงดึกๆเนี่ย อุณหภูมิเนี่ยมันลดต่ำนะทำให้อากาศเนี่ยหนาวเย็นนะครับเราจะได้มีไฟนะครับทำให้ร่างกายเราอบอุ่นตลอดเวลานะครับผมแต่ในการนอนกระต๊อบครั้งนี้นะครับ เราเนี่ยพยายามก่อไฟกองเล็กๆนะครับนะเราจะไม่สุมไฟเพิ่มนะครับเพราะว่ามันอาจจะก่อให้เกิด ไหม้กระต๊อบหรือว่าอาจจะไหม้เราก็ได้นะ พี เอฟ ซี นะอีกอย่างคือพื้นที่เตาเนี่ยมันจำกัดนะครับ ก็เป็นเตาเล็กๆไม่ใหญ่มากนะครับคือ เราไม่สามารถที่จะก่อกองใหญ่ๆได้นะ พี เอฟ ซี นะนะก็ตอนนี้ ก็เริ่มง่วงแล้วนะครับหลังจากที่ทานอะไรเสร็จผมกับพี่หนุ่มก็ได้นั่งพูดคุยกันสักพักใหญ่ๆนะครับผมนะ ก็คิดว่า เดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะพักผ่อนนอนกันแล้วนะ พี เอฟ ซี ก็ยังไงเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับผมราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะครับ
เริ่มหนาวแล้วอาจารย์
ผมอยู่
อ๋อ
ผมอยู่ข้างไฟไงพี่
อืมก็เลยไม่ค่อยหนาวใช่ไหม
ขนาดอะไร ส่วนใหญ่มันจะหนาวก็นั่นแหละช่วงเช้ามืดหนาวสุดละ
อืม วันที่สามที่สี่หนาวแล้ว
เออ ใช่ช่วงนั้น
ทั้งหมอกทั้งอากาศหนาวนะ
เสียงหมาเห่า เอ้ยไม่ใช่หมาหอน
มาหอนพี่
อันนี้ขนาดเราอยู่บนยอดเขานะ ได้ยินมาถึงนี่เลย
ไม่รู้ว่าในกล้องจับเสียงได้หรือเปล่านะ แต่ว่าเสียงหมาที่เราได้ยินเนี่ยทุกคนครับชัดมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
เสียงค่อนข้างที่จะไกลเลยนะพี่หนุ่มนะ
ใช่
แล้วหมาที่ไหนมาหอนในป่าวะพี่
ไม่รู้มันมันหอน
ก็ใช่ไง
มันไม่ได้เห่านะถ้าหมาเห่าเนี่ย อาจจะเป็นนายพรานไอ้นี่หมาหอน
เออ ผมกับพี่หนุ่มนี่ต้อง ลุกขึ้นมานะพี่ เอฟ ซี นะสะดุ้งตื่นนะครับ
ครับผม
เมื่อกี้หลับแบบ
หลับ
กำลังเพลินเลยนะ โอ้ ได้ยินแบบนี้ถ้ามาคนเดียวนี่หลอนเลยนะพี่นะ
น่าน่าจะ
จริงๆนะ
น่าจะไม่ได้นอนทั้งคืนครับ
เออ
ถ้ามาคนเดียว เงียบไปแล้วอาจารย์
อืม เงียบไปแล้วพี่ คงจะไม่มีอะไรหรอกมั้ง
น่าจะไม่มีแล้วนะ
ฮะ
แต่มันแปลกที่ว่ามันมีเสียงหมาหอนในป่าแบบนี้ได้ไง
อืม เนอะ
ได้ยินตั้งแต่เย็นนี้แล้วได้ยินทิ้งแผ่วๆไอ้เราก็นุ่งหูฝา
แต่วันเนี้ยนะ
ใช่ตอนมาถึงแรกๆอะ ไปนอนต่อดีกว่า
เดี๋ยวเรานอนต่อดีกว่านะทุกคนนะ ก็คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรนะครับผม
ปัง ทุกคน กล้าทน อาจารย์ โอ้ มีที่ถือที่นี่ ตื่นได้แล้วเช้าแล้ว อากาศดีไม่อยากตื่นใช่ไหม เดี๋ยวกินกาแฟดีกว่าน้ำร้อนแล้ว
อืม โอ้หนาวอ่ะ อืม
อืม
ตื่นมา ต้มน้ำร้อนตั้งแต่เช้านะพี่นะ
หนาวอ่ะตีสามตื่นรอบนึงแล้ว
อืม
หนาวที่นอนก่อนก่อน
อืม มันก็มือเจียวอะ
โอ้มาผ่อน
ฮะ
ที่ปะ
มาแพ้กาแฟเนี่ย ดู
มาจ้ะ
มาดามมาตินเอ้าแก้วผมอยู่ไหนพี่หนุ่ม
มันปรับนอก
โอ้ หนุ่มไปซ่อนแก้วผม
มันรังแกกันเฉย
อืม อืม อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ไหน คาเฟ่
คอฟฟี่เหรอ อ่า คอฟฟี่ ไม่ใช่กาแฟใช่ไหม
ถ้ากะเหรี่ยงก็เรียกกะแปะ
<laughs> กาแฟ กาแฟ
ครั้งแรกพี่ก็งงกะแปะคืออะไร
ภาษาอะไรวะเนี่ยกาแฟ
ภาษาไทยแหละแต่ว่า เขาเรียกกะแปะจัง
อ๋อเรียกกาแฟอ๋ออ๋ออ๋อ พี่ไม่เทของพี่ก่อน โอเคโอ้ผมบอกพี่แล้วนั่นน่ะ
อุ้ย
มันร้อนนะลูกพี่ ทีนี้ขาผมก็ ปวดพอแล้วอย่ามาลวกขาผมอีกนะ <laughs> พี่หนุ่มนี่จะคิดร้ายกับผมอย่างเดียวนะ สวัสดียามเช้านะครับทุกคนนะเช้านี้ก็ บรรยากาศเย็นใช้ได้นะครับผมนะก็เหมาะกับการดื่มกาแฟร้อนๆในยามเช้าแบบนี้มากๆเลยนะครับแล้วก็ ฟังเสียง ธรรมชาตินะครับอย่างเช่นพวกนกพวกกระรอกนะครับผมแล้วก็เสพบรรยากาศยามเช้าแบบนี้โอ้โห ดีมากๆเลย พี เอฟ ซี นะ ก็เมื่อคืน ตามที่คิดไว้เลยนะครับในช่วงเช้ามืดนะครับก็หนาวมากๆเลยนะตีสี่ตีห้าถึงหกโมงเช้าเนี่ยอากาศหนาวเย็นมากๆนะครับผม เราสองคนก็เลยต้องตื่นมารอบหนึ่งนะครับมาก่อไฟนะครับผมก็เดี๋ยว หลังจากนี้นะครับผมกับพี่หนุ่มก็จะ เก็บข้าวของแล้ว พี เอฟ ซี นะแต่ว่าขอกินกาแฟให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านออกจากป่านะครับผมถ้าพี่ เอฟ ซี ที่ชมคลิปมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอลาตรงนี้ก็เลยก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ